เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จังหน่อยเดี๋ยวพญตูนมาจังให้ถ้อยไป ไว้บ่เจ้าไปหาหมอก่อนไป บ่กล้องไปเส เออโอเค บ่มันมันบ่เจ็บแล้วตอนนี้มันสิเจ็บมันสิ
แม่เราต้องไปฉีดยาสักวันมันบ่เจ็บดอกมันเนี่ยมันเจ็บมืออื่น แรงนี่เริ่มปวดแล้วจ้ะ
พี่ <coughs> น้องครับรถนะครับรถทีมงานนะครับบริษัทโตเกียวมิวสิกประสบอุบัติเหตุนะครับ ไอ้คนขับนะครับวูบครับก็เลยเสียหลักนะครับ เอ่อ พี่ไอ้น้องมันตื่นนะครับก็เลยหักรถลงมันก็เลยคว่ำนะครับผม ตอนนี้ก็คนปลอดภัยดีพี่น้อง อีสมบ่
ไป
อ๋อสมเออ
มันสิสวนกันทองสองคน
สองเผาใครมันได้อยู่
มันนี้บ่ได้มัน
ยันคัดซี่กระแทกแตกเป้าอะไร ปลอดภัยครับปลอดภัย คนปลอดภัยดี อืม ไอ้เขาของจะเอาออกมาเบิดไปอาจารย์ไอ้หนารถ เบิ่งไปเบิ่งเบิ่งเอาออกมาก่อนเดี๋ยวพลิกมามันสิเหี่ยใส่น้ำ
แล้วเพิ่งเข้าไปแล้วเข้าไปเลยแล้ว
กล่องมันไปไหนมันสลบบ่ นะครับ
ไปได้หลายถอยหลัง
โอ้ยเนาะ กะ พลิกลงใส่ดีแต่เป็นน้ำดีแต่เป็นน้ำมองนั้น
น้ำ
อืมถ้าเป็นน้ำกับนั่นแล้ว สไลด์ไกลกว่านี้แล้ว
ให้มันเป็นน้ำให้น้ำก็เลิกไม่ได้หรอก
แม่นครับ เกาะเผาเกาะตรงไหนดีมันถึงจะปลอดภัย อืม เจ็บมองไหนเนี่ยอาจารย์
แบบแบบไปได้บ่ได้มาช่วย
นี่ขาพี่น้องขาแขน
กลางรถพอดีดิ
อืมสลับน้องครับแป๊บเดียวเนาะ น้องมันกัด
เดี๋ยวซื้อเนื้ออยู่นี่เคียงเนื้อไป
เออ อ๋อ
แล้วก็เปิดสลบไปเลย
เออเออเอาเอาบอว่ากัน นะครับรถไถ <coughs> เอากล่องมันไปใส่เนี่ย รถมือมิกครับผม ส่วนอุปกรณ์เขาเอาขึ้นรถไอ้ ทีมงานนะครับอีกคันหนึ่งเดี๋ยวจังหน่อยมันมีพวกเครื่องดนตรีพวกหยังนะครับ กับ บอท่านเปิดเปิดเบื้องวันมีหยังเสียหายกับ เดี๋ยวเช็คอีกรอบครับ อืม
เสียหายหลายไปเลยหรอ
ค่อยๆเดี๋ยวต้องต้องเบิ่งกันป่ะบ่เป็นหยังดอก ว่าแต่คนมัน ปลอดภัย
งานครับ
เห็นมันเลี้ยวข้อมาตีลังกาหนาวเลยว่าโทรมาหาผมหน่อยว่าผู้จัดการว่า เอียงหลังอะไรวะ รถความมาสั่นเอ้า เลยลุกเลยบัดนี้สวงวะเลยนะครับ
นอนอยู่ไสเมื่อคืน
ซุ้มผมนะ
แม่น
นี่ซุ้มผมอยู่ในอำนาจครับอยู่ในเมืองอำนาจเลย
โอ้นอนฟังอยู่หัน
เนี่ย เนี่ย แน่นครับ พอดีว่าเดี๋ยวจะหน่อยเที่ยงกับทีมงานก็จะได้ไปต่อ
ไปเกษตรได้เนาะ
เกษตรครับผม เราจะเกษตรกับสุวรรณ
มันก็อยู่รอบๆกันมันบอก
เอาน่ะไม่อย่าห่วงให้
เลยสุวรรณไปกับเกษตร
เออ
นี่เดี๋ยวราศีออกไปนี่ใกล้ๆ
นี่ เนี่ยหางด้วยนี่อย่าง ประมาณ
มันได้จักตันนะเขาขั้นนะ มันเป็นแต่มันเต็มเป็นแต่ว่าเอาไว้อยู่ไหม เป็นยังไงเจ้าไปหายังมา
ไปง่วนหาบัตร
เห็นบ่
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
บัตรเออ
อยู่กระเป๋า
เก็บดีๆ
แต่ว่าการซุ่ม iPad ไอ้อย่างกะเคยจมน้ำตายไปแล้ว
เออมึงเป็นหยังว่าแต่มึงโอเคหน่อย นะครับกำลังดึงขึ้น อืม
นี่นี่มันตกให้หน้า แต่มันตกห้องข้างหน้านี่จมไปบนขั้นเลยเนี่ย
โทรหาพระยีตูนเนี่ยเราหอดใส่ เราสิได้ถ้อยของขึ้นรถแล้วเถอะ
ยางอยู่ เดี๋ยวสองคนแปด ใส่แล้วมันดอก
เอาไอ้ขวดไปเฮ็ดอยู่ร้านเราก็มาให้ ราคาบริการออนไลน์
โยบ่ล่ะ
อยากมันต่างกันอยากมันเพื่อนกัน
อืม โอ้ยมาเด้อก่อนเลย อืม
แต่
เข้าเดียวนึงเอานะ
รถเมล์ผมอยากไหนจับนะครับ
ขวัญมาขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเด้อเดี๋ยวมันมันตึงก่อนปล่อยปล่อยปล่อย
ประตูบ่ได้ปิดบ่เป็นตู้
ปิดปิดก่อน ไอ้ ไอ้ขึ้นไปปิดเลยนะครับอย่ามันดีดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เออ
ปิดประตูกัน
ปิดประตูกัน
นะ มือมิกนะมือเศร้าสองคนนะครับน้อง กับปลอดภัยดีครับ อืมก็ บ่เจ็บอย่างไรประมาณแต่มันมันบ่เจ็บดอกตอนนี้มันสิเจ็บตอนพุ่นละ แรงๆนะครับ ฟาดคอครับน้องกับเบญจเพสพอดี อายุยี่สิบห้าปีคือกันนะมือเศร้าก็ได้ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ต่อไปรถไถสีแดงพี่น้อง ลองมั้ง
อย่ากระตุกแห้งมันค่อยๆ จะอย่าอย่าให้มันฟุ้ง ล้อมันยื่นมาเสมอ ล้อมันเอียง
รถบ่มีรถขีบเลยบ่ใช่ มัน เอา ใส่วะนี่กล่อง สีเท่าใดกันแน่เชียว ลองเบิ่งนะเดี๋ยวรับผิดชอบเอง อืม มันหนักน้ำมันหนักน้ำฟังนั่นแหละ มันดูดน้ำขี้ต้มโดด ฟังนั่นขี้ต้มโดด ไอ้ ข่าวเวทีเฮาเป็นตะอยู่บ่
มันมันขาดถึงคือครับ
บ่
มันบ่แม่นเพลง
อ๋อ อ่านะครับได้ยินข่าวเนาะ กล่องมาอยู่สองคนก็เลยเป่ากันนะครับเป็นห่วง อืม นี่ผู้ขับอันนั้นเมื่อเช้าดีเราว่าเป็นหยัง มีสติครับ ช่วงนี้พักผ่อนหน่อยกับ ชีวะจังไดเนาะมันบ่อยากให้เกิดก็เกิดแล้ว
ฮัลโหลครับ
ไม่ปิดเครื่องซะล่ะ
โทษติดอยู่แต่ว่าบ่รับ
มันเพิ่นนอนบ่ อืม หัวรถเอารถตู้มา
อยู่ไกลบ่ครับวันนี้
ที่ไอ้นะไอ้ไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่อง หานี่กัน
มีบ่ครับมีเบอร์มีเบอร์
ว่านี่ก็กว่าเขาหอดปานนี้เขาเปิดอยู่ โอ้ไปไปบอก ไปมันแรงมันจะฝุ่นเลย รถผมหลอก พี่ก็หลังต่างแล้วว่าเยอะ ก็คือบอก
ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับรถมือมิกนะครับรถอาจารย์ต้อม อาจารย์ต้อมเพิ่นให้ ลูกมือเพิ่นขับนะครับ เพิ่นอาจจะหลับในนะครับก็เลยได้ลงข้างคลอง ตอนนี้กำลังประสาน รถยกนะครับ ให้ อัน คุณลุงแถวบ้านเพิ่นไปประสานรถยก <coughs> โชคดีนะครับผมที่คนขับกับมือมิกบ่เป็นบ่ได้เป็นหยังนะครับอุปกรณ์เท่ากับขึ้นรถแล้วนะครับบ่ได้อุปกรณ์เท่ากับบ่ได้มีเสียหายก็เสียหายแต่รถนะครับ ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็คนยังปลอดภัยนะครับคนบ่ได้เป็นหยังหลายแค่ถลอกนิดหน่อย กล้องวายุบ่ได้มาครับรถคันนี้ครับกล้องวายุกำลังสิ อาบน้ำนอนครับได้ยินข่าวว่า ได้ยินข่าวว่ารถเกิดอุบัติเหตุกันเลยเดี๋ยวฟ้าวมาครับผู้จัดการโบสถ์ครับ ก็เลยเอารถอันโตเกียวมิวสิกรถอันศิลปินมากับผู้จัดการ มาเบิ่งสถานการณ์มา ประสานงานซอยคันนะครับ ตอนนี้มาประสานงานเอารถไถมา ดึงขึ้นแต่ว่ามันก็บ่ขึ้นมันหนักรถมันหนักครับ สิได้เอารถยก กำลังประสานรถยกมามายกขึ้นครับ แต่ว่าคนปลอดภัยแล้วนะครับพี่น้อง <coughs> มีแต่อาจารย์ต้อมนะครับที่ ที่ถลอกนิดหน่อย อาจารย์ต้อมเป็นไงรู้สึก ความรู้สึกเป็นไงไปโรงพยาบาลก่อนบ่
โอ้ไหวอยู่
เจ้าสิได้เฮ็ดงานได้แต่ว่าข่อยน่ะบ่ได้เฮ็ดงานในมื้อนี้เจ้าไปโรงพยาบาลก่อนบ่มันมัน ไปเฮ็ดแผลก่อนบ่มันมันถลอก
ตายคือตายบวม
เพราะว่ามันมันลงทางเจ้าแม่นบ่ อืมมันลงทางทางอาจารย์ต้อมนะครับอาจารย์ต้อมเป็นคน เป็นคนเป็นคนนั่งนะครับ ใครเนี่ยแต่รัดเข็มขัดนะครับ อืม ดีที่ที่ได้ดีที่เป็นบ่ได้เป็นอย่างไรนะครับอาจารย์ต้อม มือมีของเฮา มือมีของโตเกียว เพราะว่าเจ้าไปโรงพยาบาลซะก่อนไปตรวจซะก่อน ไป ไปตรวจซะก่อนบ่ยากดอกก็ทางทางนี่ประสานแล้ว
เอา
อืม
จังหวะกำลังมาหอดเทียบ
ท่านบอส ให้คอยอยู่นี่วะ ให้คอยอยู่นี่วะ
มันชอบ
แม่นครับตอนนี้กำลังสิ โรงพยาบาลใกล้ที่สุด สบายใจได้ครับเพราะว่าคนบ่ได้เป็นอะไรมากครับ
เขากิโล
โรงพยาบาลราศีสไลย พาอาจารย์ไปโรงกำลังพาอาจารย์ไปโรงพยาบาลนะครับตอนนี้ โอ้ย
ก็อยากให้เกิด
เออบ่อยากให้เกิดก็
ที่จังว่าจังไดเนาะ ปาดคอไป
อันคาดเข็มขัดอาจารย์ต้อม
ของข่อยครับ
ไม่บด คาดเข็มขัด
ไป
จักโล
เก่า
เก้าโล กำลังสิไปโรงพยาบาลนะครับพี่น้อง รถก็ฝากให้เขาเจ้าดึงขึ้นแล้วนะครับกำลังประสานงานรถยกมายกขึ้นนะครับ ผู้จัดการมันก็บ่ได้นอนกองวายกก็บ่ได้นอนครับพี่น้อง
กำลังเฮ็ดเวียกเคลียร์บัญชีแล้ว
อืม ได้ยินข่าวว่า อาจารย์ต้อมโทรมาก็เลยฟ้าวมาเลยครับดิ่งมาเลย เพราะว่าทีมงานเราต้องมาก่อน รถก็ส่งเคลมนะครับ รถมันซ่อมได้นะครับคนมันซ่อมบ่ได้
ประกันประกันเฮ็ดอะไรเนาะ รถไหม ประกันอุบัติเหตุเจ้าเฮ็ดไปของบริษัท
บอก มันส่ง ไอ้บัตรประชาชนให้ จากต้น เนี่ย
มื้อคืนนี้นะครับ มื้อคืนนี้ครับ ได้ทำงานการแสดงอยู่อำนาจเจริญนะครับ ก็ได้แล้วงานตีสองนะครับ ก็เลยอาจารย์เพิ่นก็ได้เก็บของ ก็ฮอด
ผมบอก
จนกว่าตีสี่จะตีห้านะครับผม
เอาแต่เอานี่มา
อืม
ค่อยขับไปเลย
ออก ออกจาก
ไล่ออกไล่
อืม
ไปรถผมค่อยขับนั่นเลย
ถือว่าไว้นะ
ออกจากอำนาจก็ตีห้า มาฮอดราษีไศลก็ประมาณ
เป็นเส้นเดียวตรง
เกือบหกโมง ก็เลยได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ
อาจจะเข้า ว่ามาแล้วอะไรอย่างว่ามาเลย เอายังไงก็ได้
เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยได้โทร
เสื้อผ้าก่อน
มาหาผู้จัดการ พอดีว่าผมก็ อยู่กับผู้จัดการผมก็เลยได้ เอากุญแจ ดิ่งมาเลยนะครับ
แม่นหากุญแจรถ อีเก้แล้วนี่ ตอนแรกว่าจะเอาไอ้รถน้อยมาอย่างมันคน
เพราะว่า เครื่องเสียงเราก็สำคัญนะครับ
คนของ
ราคาก็หลักล้านอยู่ครับ คนก็สำคัญ เพราะว่าคนก็ต้องเฮ็ดงานนะครับ เราก็ต้องฟ้าวมาผู้จัดการก็
แสดงว่าบ่แห้งเลยนะข่อยว่า
รับภาระเยอะ
เป็นบ่จะมาแหงบ่น้อย
พระคุ้มครองครับ
ทำแห้ง
บ่ครับบ่แห้งผมถอนคัน
คนบ่เป็นหยัง
เออ
เร่งออกแล้วเพราะว่า
ไอ้ไอ้สังเกตอยู่ว่าแสดงว่าตัวขับไหลไปมาเรื่อย
แม่นครับคือคือผมว่าผมสิแบบผมมัน
นี่นะครับผมคนขับ
ผมผมตีไฟเลี้ยวผมสิจอดจอดนอนข้างทางหรอไหมครับ
ๆอ่า
แล้วบัดนี้มันวูบ วูบไปหน่อยนึงผมก็เลยฟื้นสติขึ้นมามัน
อืม
อืม
ไปลงไปฟังคนแล้วผมก็เลยหักพวงมาลัยกลับคืนเลยครับ
เออเข้าใจ
อืม
เมื่อยมันหลาเฮามาจากงาน
ซึ่ง ซึ่งมันวูบลงแล้วมัน มัน มันชิดเข้าซ้ายแล้วแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับ
มันชิดเข้าทางซ้าย
หอดให้หน้าบ่พอแล้วคนแล้วนะ
อืม <coughs> ก็ยังดีนะครับผม คน คนยังบ่ทันได้ บ่ได้เป็นหยังหลาย ถลอกนิดหน่อยครับพี่น้อง สบายใจ
เมื่อยใจก็บ่ขับ
แม่นครับผม หลับในครับ กำลังจะถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ อาจารย์ต้อมเพิ่นได้ มีขาถลอก เป็นแผลนิดหน่อย แต่ว่าเพิ่นก็ ปวดเนื้อปวดตัวก็เลยได้พามาโรงพยาบาลครับพี่น้อง จาก
เจ้าเดียวกระจกลงมาเวลาจะขับ
จากอำนาจ
แตก
มาราษีไศลแปดสิบโลครับก็เลยได้พากัน
ไม่เอากระจกลงอยู่
แล่นมานะครับ
แต่ว่าฟังผมผมนอนเนี่ย
เพราะว่า
ผมนอนหมุนกระจกแบบนี้เอาหมอนเอาหมอนไว้ตรงนี้ไหม
อืม
แต่ว่าฟังฟังน้องนอนดีเพิ่นเอากระจกลง
ผู้จัดการเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าทีมงานโตเกียวมิวสิคซุคนเพิ่นต้องดูแลทุกชีวิตครับ
เราเลยได้ว่าไต่ขึ้นเลยเด้อ ฟังนี้บ่ได้เอากระจกลงแต่ฟังนั้นเอาลง
แต่ว่ากระจกบ่แตกเลยนะ
ผมบ่แน่ใจ
ก้องวายุก็เป็นห่วงซุคนครับผมก็เลยได้
แตกกับบ่เป็นหยัง
ติดตามมานำ
พอแต่มันตึม ถามเอิ้นหาน้องมัน
ฉันต้องปวดหม้องไหนบ่
แน่นนะ
แน่นหน้าอกเนาะ
แน่น แล้วก็ขาปวด แต่บ่หักดอกแต่ปวด
อาจารย์มือมีกนะครับ
ซื้อเนื้อไว้หน้ารถผมเล่น ว่าสิรถกันไปกิน จอด
เอา
ถ้าจอดซื้อเนี่ยก็น่าเดี๋ยวมาไปเนาะ
แม่นเลย
หลังจากเขาจอดซื้อเนื้อเขาเดี๋ยว ซื้อเนื้อมาหาร้อยเราจะไปกินน้ำกัน
พาคุ้มครองครับผมพาคุ้มครองครับผมครับ นอนเอาแรงครับ ก็ จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับผม เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไลฟ์นะครับจังติดตาม เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวสิลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็บ่มีหยังเป็นห่วงนะครับ ก็ คนก็ปลอดภัยครับผมกำลังสิไปโรงพยาบาลนะครับบ่บ่ได้มีหยังเป็นห่วงหรอกครับพี่น้อง